นิพนธ์โพธินามครับ
ครับ
ปัจจุบันทำงาน เกี่ยวกับสาธารณสุข คือหลายอย่างตั้งแต่ควบคุมโรคยัน รักษาคนไข้ได้เป็นนิดหน่อยเบื้องต้นนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ไปหาหมอเพราะหนึ่งเป็นต้อเนื้อ
อืม
ตาลมด้วยนะ
ครับ
ต้อเนื้อตาลมเวลาโดนลมโดนแดดเนี่ยคนเป็นจะรู้สึกเลยว่ามันเคืองมันคันมันแดง
ครับ
สารพัดนะฮะ หมอก็นัดว่าจะลอกเหมือนกันนะ แต่ว่า
โอ้
ผมยังไม่ไปพอดี มีคนเพื่อนผมนะฮะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ขอเขาใช้มากล่องนึงอ่ะ
โอ
กินในที่เขาแนะนำนะครับสองเม็ดวันละสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ด
้
กินไป ก็วันที่ วันที่ห้าโดยซ้ำครับไม่ถึงเจ็ดวันวันที่ห้ารู้สึก ที่ผมต้องใส่แว่นสมัยก่อนมันมองไม่เห็นตัวหนังสือ มันผ้าหมองยิ่งตอนกลางคืนนะครับ <coughs> ขับรถไปเนี่ยเจอแสงมาสะท้อนเป็นสองแสงสามแสงเลยครับ ทีนี้แหละฮะมองไปไม่ได้เลยตั้งแต่ผมผมก็เลยไม่อยากขับรถตอนกลางคืนแต่พอไปได้ พอมาได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมกินอยู่ประมาณห้าวัน อาการของผมคือดีตาไม่แดงไม่คันตาไม่เคืองตา ต้อก็ยุบ นั่นแหละที่ผมใช้ ทุก
ติดตามฟัง
บาง
พิชิตทันข่าวกันต่อนะคะ
ถ้าคนเป็นเหมือนผมนะลองหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูได้นะครับ
กันเมื่อ ช่วงครึ่งแรกของรายการนี้ก็เน้นเรื่องของภาวะการลงทุนแล้วก็เรื่องของสงครามการค้านะคะแต่ว่าอย่าง
และจะดีขึ้นเหมือนผม ลองดูนะครับ ผลิตภัณฑ์ของเขาเยี่ยมสุดยอดจริงๆครับ